ต้นนี้นะครับ ไฟรั่วนะครับ น้องไปเดินแล้วเกาะกลางถนนแล้วเดินไปจับเสาร่วงปุ๊บทันทีเลยนะครับ อันตรายมากครับอันตราย
น่าจะถูกไฟช็อตก็เลยเรียกชาวบ้านแถวนั้นให้เอาผ้าเนี่ยไปพันตัวแล้วดึงออกมาแต่ปรากฏว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ
ไฟจราจรโซล่าเซลล์คนข้ามถนนของ DPRAK ได้พัฒนามาเพื่อตอบโจทย์ต่อการใช้งาน ซึ่งคำนึงถึงความปลอดภัย เราจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ที่เก็บพลังงานมาจากแผงโซล่าเซลล์และเอามาใช้ได้ตลอดทั้งวัน มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง เก็บแบตเตอรี่ไว้ในกล่องกันน้ำที่สูง ซึ่งกันน้ำท่วม การใช้ไฟที่มีจานสำรองไฟจะไม่มีเมนไฟ การันตีเรื่องไฟดูดไฟรั่วไม่มี
ตัวเสาตัวเหล็กเนี่ยมันเป็นตัวฉนวนนำไฟด้วยหรือเปล่า
เสาเหล็กเรามีกันกาวลงอยู่แล้วครับ
ก็คือถ้าน้ำท่วมเสาเนี่ยคือตัวไฟก็มันจะไม่มีอยู่ภายในเสาเหมือนที่เหตุเกิดขึ้นมา
ไม่มีครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เราอยู่ที่สูง เราติดไว้ที่สูง รวมถึงแผงโซลาร์เซลล์ด้วย อุปกรณ์ที่ต่ำก็จะมีแค่ปุ่มกด คือปุ่มกดข้ามถนน การติดตั้งเราสามารถติดตั้งได้ทุกที่ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ใกล้จุดที่มีเมนไฟเลย มีความสะดวกในการติดตั้งมากกว่า